ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ในวันที่ 7 ตุลาคมปี 2568 จะเกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญในวันออกพรรษาฉะนั้นนะครับในครั้งนี้พระจันทร์เพ็ญสถิตในกลุ่มดาวราศีมีนนะครับเป็นเรือที่ 3 ของราศีมังกรที่ 3 คือการสื่อสารความคิดการเรียนการเขียนการเจรจาเพื่อนบ้านพี่น้องเพื่อนร่วมงานและการเดินทางใกล้ๆพระจันทร์เพ็ญส่องเรือนนี้สิ่งที่ผมพูด keyword เมื่อสักครู่นี้จะมีเกิดสิ่งดีๆ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับคำพูดการเรียนรู้และความสัมพันธ์รอบตัวจะถูกเปิดเผย เพราะตรงกับวันออกพรรษาคือเวลาปลดปล่อย คุณอาจจะต้องเคลียร์ความเข้าใจผิดๆหรือปรับวิธีคิดและการสื่อสารใหม่ ในมิติหนึ่งนะครับในเรือนที่ 3 คือจิตใต้สำนึกด้าน mindset และ voice คือพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยคือจุดที่สิ่งที่อยู่ในใจถูกดึงออกมา คุณจะพูดสิ่งที่กดไว้ หรือเจอคำพูดจากคนรอบตัวที่สะเทือนใจ มันอยากจะแปลอย่างหนึ่งว่าการสื่อสารไม่ใช่แค่การพูด แต่คือการเลือกมุมมองที่ส่งออกไปสู่โลก ฉะนั้นราศีมังกรนี่คือโอกาส reset ทัศนคติ และสร้าง มุมมองใหม่ ต้องบอกว่านะฮะจุดพระจันทร์เพ็ญในจุดนี้ ยิ่งมีการคบค้าสมาคมกับคนในวงกว้างมากขึ้นเท่าใด จะเป็นผลประโยชน์เป็นลาภผลให้กับคุณมากขึ้นเท่านั้น บางคนมีโชคจากต่างเพศ มีลาภจากต่างเพศ ได้การช่วยเหลือจากต่างเพศ ได้การช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงมิตรสหาย บางคนได้เครือข่ายใหม่ ใครที่รอดีลงาน รอเครือข่ายนะฮะ รอการสมาคมติดต่อทุกประเภท รอโชคจากการสื่อสารการติดต่อ จากการประสานงานการพูดจะเกิดความสำเร็จ คือในมิติอารยธรรมโบราณเนี่ยทางไทยเนี่ยวันออกพรรษาคือวันจบพรรษา สื่อถึงการออกจากความเงียบสำหรับมังกรคือการพูดเจรจาสื่อสารชัดเจน ในทางอินเดียนะครับฟูมูลในราศีมีนในเรือนที่ 3 เป็นเทพีแห่งการเรียนรู้และวาทศิลป์ใช้วาทศิลป์ให้มาก ในช่วงนี้ใช้คำพูดดีๆ ฝึกพูดดีๆ พูดแต่คำดีๆออกไปจะเกิดสิ่งที่ดี ในทางตะวันตกเรือนที่3นะฮะเชื่อมกับเมอร์คิวรี การแลกเปลี่ยนข่าวสารและการค้าขายการเขียนตัวการตัวแทน ฉะนั้น ต้องบอกว่าการทำนายเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ ในช่วงนี้นะครับ มีโอกาสได้ มีโอกาสใหม่ทางการเจรจาการพูดการเขียนและการเสนอไอเดีย โปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการตลาดสื่อออนไลน์จะถูกส่องเด่น ระวังคำพูดที่แรงเกินไปเพราะอาจถูกตีความผิด ฉะนั้นนะครับในช่วงเวลานี้ใครเป็นนายหน้าตัวแทนนักขายขายตรง จะดีมากนะฮะ ใครที่กำลังทำงานที่มีการเชื่อมต่อทุกประเภทนะครับโซเชียลมีเดียเงี้ยหรือติดต่อตลอดจะดีมาก การเงินรายได้อาจมาจากงานด้านการสื่อสารการเขียนการสอนหรือโซเชียลมีเดียค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเรียนคอร์สการ upskill การซื้ออุปกรณ์การสื่อสารอาจจะเกิดขึ้นช่วงนี้เหมาะเอาเงินไปเรียนรู้เอาไปพัฒนาตัวเองในช่วงเวลานี้นะครับจะมีโอกาสได้ครูบาอาจารย์ที่ดีถ้าใครไปเรียนรู้ไปพัฒนาตัวเองหรือได้ปัญญาใหม่เข้ามาเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนศรัทธาเปลี่ยนอุดมการณ์เป้าหมายชีวิต เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวศุภเคราะห์ก็ยังเล็งดวงชะตาเป็นตัวแทนของครูหรือครูใหญ่แห่งจักรวาล สำหรับคนโสดมีเกณฑ์เจอคนผ่านการเรียนงานอบรมหรือการเดินทางสั้นๆมีเพื่อนมาแนะนำให้มีพ่อสื่อแม่สื่อแนะนำมาคนมีคู่ต้องใส่ใจการสื่อสารเพราะคำพูดเล็กๆอาจทำให้เข้าใจกันผิดและทำให้รักแน่นแฟ้นขึ้นก็ได้แต่ดาวพฤหัสบดีอยู่ตรงนี้เคลื่อนอยู่ในจุดปัตตนิไปจนถึง23ธันวาคมตั้งแต่2ตุลาถึง23ธันวาคมใครโสดจะพบรักบางคนเจอรักในรอบ12ปีใครที่ยังไม่มีคู่นะใครมีคู่อยู่แล้วถ้าใช่ความสัมพันธ์จะแนบแน่นแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นแต่บางทีระวังปัญหามือที่3เกิดรักลับๆเกิดขึ้นในเรื่องของครอบครัวพี่น้องเพื่อนบ้านหรือญาติใกล้ตัวจะมีบทบาทสำคัญในช่วงนี้มีเรื่องที่ต้องเคลียร์ความเข้าใจให้ตรงกันระวังความเครียดที่เกิดจากการความคิดมากหรือพูดมากเกินไปการเขียนบันทึก สมาธิจะช่วยปล่อยความคิดฟุ้งได้ดี เพราะนั้นเคล็ดมงคลในช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับเขียนสิ่งที่อยากสื่อสารกับโลกเลยข้อแรกเนี่ย อ่านออกเสียงใต้แสงจันทร์ 2ทำบุญด้วยหนังสือสมุดปากกาเสริมพลังเรือนที่3คุณอาจจะใช้ หินอะไรก็ได้ขอให้สีฟ้า นะครับเสริมการสื่อสารและความชัดเจนเพราะนั้นชาวราศีมังกรเนี่ยในช่วงจังหวะนี้ดาวพฤหัสเล็งดวงชะตาในรอบ12ปี บางคนได้ partner ใหม่บางคนได้หุ้นส่วนใหม่บางคนได้ปัญญา นะฮะบางคนมีโชคจากเครือข่ายที่กว้างขวางมากขึ้นเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเนี่ยช่วงนี้ดาวปัญญาเล็งดวงเนี่ยคุณควรเอาตาเอาหูเนี่ยไปกระทบแต่สิ่งดีๆ คุณคุยกับใครบ่อยๆคุณดูอะไรบ่อยๆ คุณจะเป็นแบบนั้น เพราะนั้นเวลาดาวปัญญาเล็งดวงชะตาเนี่ย ให้เอาตัวเราไปอยู่ในสภาพแวดล้อมดีๆ นะหนังสือดีๆสื่อดีๆเลิกดูข่าวถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตช่วงนี้จะได้เปลี่ยนแน่นอนสำหรับราศีมังกรเนี่ยนะ พระจันทร์เพ็ญครั้งนี้กำลังส่องเรือนที่3ของคุณมันเป็นเรือนแห่งการสื่อสารความคิดและการเรียนรู้จักรวาลกำลังถามคุณว่าคุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะพูดความจริงในใจ หรือเลือกถ้อยคำที่สร้างโลกใหม่ให้คุณ คืนนี้นะฮะคือเวลาที่คุณจะต้องปล่อยคำพูดเก่าที่ทำร้ายและสร้างเสียงใหม่ที่จะพาคุณก้าวไปไกลกว่าที่เคยเพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีมังกรต้องระวังคำพูดให้ดี ในช่วงนี้ คือชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีที่ เป็นภพที่10ของ จักรวาล ไอ้จุดเพนที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับเป็นจุดวินาศของจักรวาล ฉะนั้นถ้าคุณเนี่ยนะครับ อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะฮะในช่วงเนี้ยนะผมแนะนำไปศึกษาในสิ่งที่คุณไม่เคยเรียนรู้ นะเพราะเพนในกลุ่มดาวราศีนี้เนี่ยเป็นจุดสะท้อนเป็นจุดโมกขะเป็นจุดแห่งการหลุดพ้น หากที่เริ่มเรียนรู้สิ่งใดในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จฉะนั้นคุณเป็นราศีมังกรเนี่ยมีคือราศีแห่งวินัยระบบและความมั่นคงเพราะพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวพลังของคุณคือความอดทนการวางแผนระยะยาวและการสร้างบันไดทีละขั้นสู่ความสำเร็จ แต่เพราะความจริงจังเกินไปการทำงานหนักแบบไม่มีระบบและบางครั้งการยึดติดกับความกลัวความล้มเหลวทำให้คุณเหนื่อยฟรีมากกว่าที่จะสร้างความมั่งคั่งจริงๆอย่างดร.โจ ดิสเพนซ่านักประสาทวิทยาและผู้เชี่ยวชาญด้านการเปลี่ยนพลังงานจิต เคยพูดว่าเมื่อคุณเปลี่ยนพลังงานภายในความจริงภายนอกก็จะเปลี่ยนตาม อย่างนโปเลียนฮิลนักเขียนและนักปรัชญาความมั่งคั่งผู้เขียนหนังสือคิดแล้วรวยบอกไว้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จมักสร้างระบบที่ทำงานแทนเขาได้ สิ่งที่ผมกำลังบอกคุณไม่ใช่การสวดมนต์ไม่ใช่การนั่งสมาธิรอปาฏิหาริย์แต่คือกฎพลังงานมั่งคั่งที่ผมกลั่นจากการศึกษาทั้งชีวิต ผมเริ่มศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่เด็กศึกษาเอาดวงมหาเศรษฐีจริงๆระดับโลกมาศึกษานะฮะ ดูตามตำราและได้ดูดวงส่วนตัวให้มหาเศรษฐีจริงๆหลายคนที่อยู่ในเมืองไทย มหาเศรษฐีหลายคนบนโลกใบนี้นะครับผมได้เห็นว่าเขาใช้พลังงานราศีของตัวเองโดยไม่รู้ตัวมีคนที่ใช้พลังแห่งวินัยการสร้างระบบและการไม่ยอมแพ้พลิกจากคนที่เริ่มจากศูนย์ไปสู่การเป็นเจ้าของอาณาจักรพันล้านดอลลาร์ ทั้งหมดนี้คือพลังราศีของคุณที่ทำงานอยู่เบื้องหลังโดยที่เขาไม่เคยรู้ตัว เลยก็ตามฉะนั้นนะครับผู้เรียนของผมคนหนึ่งนะที่เกิดราศีมังกร เคยคิดว่าต้องอดทนและทำงานหนักเท่านั้นถึงจะสำเร็จเขารอคอยให้ชีวิตดีขึ้นจากความพยายามเพียงอย่างเดียวแต่เวลาผ่านไปกลับไม่เปลี่ยนแปลงจนวันที่เขาลองใช้กฎเฉพาะราศีมังกรที่ผมให้ไปแค่ไม่กี่ข้อเงินก้อนแรกเฉียดล้านก็เข้ามาทันทีเขาพูดกับผมนะฮะว่านี่คือครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่าไม่ใช่ผมทำงานหนักอยู่คนเดียวแต่พลังงานมันทำงานแทนผมเพราะฉะนั้นลองนึกภาพตัวเองอีก1 ปีข้างหน้าคุณอาจยังเป็นราศีมังกรที่เหนื่อยฟรีทำงานหนักแต่การเงินไม่ขยับหรือคุณจะเป็นราศีมังกรที่ใช้พลังวินัยและระบบของตัวเองอย่างถูกต้องพลิกเป็นเงินก้อนแรกหลายแสนหลายล้านและสร้างอาณาจักรมั่งคั่งที่ยืนยาวได้จริง ถ้าอยากรู้ว่ากฎเหล่านี้คืออะไรและจะใช้พลังราศีมังกรของคุณยังไงให้ถึงเป้าหมายทักหาแอดมินผมได้เลยแล้วคุณจะได้เห็นว่าเมื่อพลังงานเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตก็เปลี่ยนจริงสำหรับท่านใดกำลังอยากหาศาสตร์ที่จะทำให้ชีวิตมั่งคั่งขึ้นนะฮะอันนี้ไม่ใช่ของงมงายนะฮะผมบูรณาการมาหลายศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์การเงิน นะปรัชญาโบราณแห่งความมั่งคั่งนะฮะวิทยาศาสตร์พลังงานหลอมรวมอยู่ใน เนื้อหานี้เนื้อหาเดียวมีภารกิจให้คุณทำ นะเพื่อนำพาคุณอีก12เดือนข้างหน้าไม่ให้คุณเป็นอยู่เหมือนเดิม นะฮะอีกต่อไปนะฮะลองนึกภาพถ้าอีก12เดือนข้างหน้านะครับคุณมีพลังงานเปลี่ยนแล้วชีวิตคุณเปลี่ยน มันจะดีขนาดไหนฉะนั้นข้อนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากใช้พลังงานใหม่และนำตัวเองไปสู่ความมั่งคั่งจริงๆทักหาแอดมินคุณจะได้ลิงก์วิดีโอลับ เข้าไปเรียนทันทีหลังจากสมัครเป็นส่วนตัวไม่มีใครกวนใจ